แสงสว่างมีผลอย่างไรกับเห็ดฟาง แสงถือว่าสำคัญมากครับ ผมจะเล่าให้ฟังว่าเห็ดฟางชอบแสงแบบไหน และควรจัดการอย่างไร ช่วงฟักตัว หรือเดินเส้นใย ช่วงนี้ไม่ต้องการแสงเลย ควรให้ที่มืด อับแสง ความร้อนและความชื้นเป็นตัวหลักที่ทำให้เชื้อเดินได้ดี ช่วงกระตุ้นการออกดอก จับดอก ออกดอก ต้องการแสงสว่างพอสมควร ไม่ให้แสงจ้าโดยตรง ถ้ามืดเกินไป ดอกเห็ดจะยืดยาวผิดรูป หรือไม่จับดอก ถ้าแสงแรงเกิน เช่น แดดตรงๆ เห็ดจะร้อน ฝ่อ เน่าเร็ว วิธีจัดการแสง ใช้แสงธรรมชาติที่ส่องรำไร เช่น เปิดช่องให้แสงเข้าเล็กน้อย ถ้าเพาะในโรงเรือน ใช้ไฟนีออน หรือหลอด LED แสงขาว เปิดวันละ 6-8 ชั่วโมงพอ หลีกเลี่ยงแสงแดดส่องตรงกองฟาง หรือกองตะกร้า